ครับผมก็สวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่สวน channel ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีนานานักตกปลาแล้วก็นานานักตกขี้หลิวทุกท่านครับ ครับวันนี้ จะมาทำเบ็ดราวส่งลูกค้าครับผม ก็ผมก็รับทำเบ็ดราวด้วยครับผม ก็ นี่ครับ เบ็ดราวก็จะใช้ ตะขอเบอร์15ครับ15ของฉลาม ดำ15ของฉลามดำครับผม ก็ วันนี้ลูกค้าสั่ง ก็ระยะ100เมตรครับ100เมตรก็จะใช้ เบ็ด70ตัวครับ ครับก็ระยะห่างของตัวเบ็ดก็1เมตร50ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ก็มาชม วิธีการมัดเลยครับ ครับมาดูกันใหม่ครับ นี่ก็ หงายตะขอเบ็ดขึ้นแบบนี้ ลอยลงครับ ลอยลงแล้วก็ดึง ขึ้น แล้วก็พลิกมาด้านนี้ พลิกมาด้าน ขวามือนะครับ แล้วก็ เข้าดึงเข้ามาหาตัวนี่ครับเอาปลายเนี่ยเข้ามาหาตัว แล้วก็ มาจับไว้ตรงนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ครับ จับไว้ แบบนี้ แล้วก็ เอาด้านติดข้อมือนี่ครับ อ้อมเบ็ด ออกไป เข้า ด้านติด เอาสายเนี่ย ด้านติดข้อมือนะครับ อ้อมออกนอกลำตัวครับ ให้มันพันตัวนี้ด้วยนะครับดูครับ1รอบ2รอบ มันพันไว้นี่เราก็พลิก2รอบ3รอบ4รอบ4รอบก็พอแล้วครับแล้วก็ดึงเอานิ้วขวาจับดึง เอาข้างขวาจับดึงนี่ก็ดึงปลายมันนี่ครับ ดึง จะได้แบบนี้ ใส่เข้ามา ดึงแบบนี้ครับ เก็บรายละเอียดครับ ไฟจุดเก็บรายละเอียด ก็วัดระยะ ให้มันได้ 1 เมตรครับ ให้เชือกยาว 1 เมตร แล้วก็ตัดครับ เมตรแล้วก็ตัด เก็บ เก็บ เสร็จก็จะได้นี่ครับ ครับก็หลังจากที่มัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เราก็จะมาทำที่เกี่ยวเบ็ดครับ ก็เอาแผ่นรองนั่งเนี่ยครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาทำที่เกี่ยวเบ็ด ที่กาวสองหน้าครับ ทำที่เกี่ยวเบ็ดกัน ครับ ที่เกี่ยวเบ็ด ต่ออีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน ต่อไปก็จะทำยิงกาวร้อนครับ ด้านใน ครับเรามาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้มัวแต่ไปรับของอยู่ครับ ไปต่อกันเลย นี่ก็ติด ก็มัดเหมือนเดิมครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง ดึงครับ ดึงให้แน่นเลย ดึงให้แน่น แล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับ ให้แน่นเลย นี่แหละ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ ครับผมก็ต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้ายครับ ก็อันสุดท้าย ผมก็จะใช้เป็นเชือก PE ครับ ใช้ PE สีสะท้อนแสงครับ สีเสดเสดสมๆแดงๆ <laughs> ก็อันสุดท้ายนี่ ทำไมถึงใช้ PE สีนี้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปปนกับ สีขาวนี่ครับ เพราะว่าอันสุดท้ายนี่จะใช้เป็นอันแรกในการวางเบ็ดครับ ถ้างั้นเดี๋ยว หน้าๆเดี๋ยวก็จะงงกันครับ เดี๋ยวอันไหนอันแรกเนาะอันไหนอันแรกก็งงกัน ก็เลยอันนี้ใช้เป็นอันแรกเลยครับ จำง่ายครับ ไม่จะจบปัญหาในการ พันกัน ช่วยได้ครับอันนี้ ของใครแปะ ครับพอดีมาจะคุยกับคนส่งของครับ นี่เลยครับ โอ้ยทำไมเป็นจังซี่เนาะ ไม่ค่อยลื่นเลย ครับ ดึงให้แน่นครับ ก็มัดยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่น้าๆ เลย อย่าให้มันรูดครับ ไม่ต้องตามผมได้ก็ได้ครับ ตามใจตามสะดวกของน้าๆ เลยครับ ตามแต่สะดวกเลย นี่ก็เก็บงานครับ นี่ครับ ได้แล้วครับนี่ อันสุดท้ายครับ ก็จะวางเชือกใหม่ ก็เป็นอันว่าเสร็จครับ อันนี้ก็ไว้จัก 2 เมตรครับ เผื่อน้าๆ เอาไว้มัดกะไม้กะต้นไม้อะไรแบบนี้ครับ จักเมตรครึ่งก็ได้ครับ เมตรครึ่ง 2 เมตร สอง นี่ครับ ก็ตัดจบงาน นี่ก็เว้นไว้จัก 2 เมตรครับ นี่ครับ 2 เมตรก่อนถึงตัวเบ็ด เพื่อไว้เผื่อมัดครับ ครับ ก็น้าๆ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เฟซบุ๊กไว้ให้ครับ สนใจก็ทักกันเข้ามา ก็เฟซบุ๊กก็จีรพันธ์ นราพันธ์ครับ จีรพันธ์ นราพันธ์ครับ เฟซบุ๊ก ย้ำอีกทีครับ ทักกันเข้ามาได้ครับ ราคาเป็นกันเองครับผม ตัวนี้ทำส่งลูกค้า 100 เมตรครับ ก็จะใช้ตัวเบ็ด 10 ตะขอเบ็ด 12 ตัวครับ เอ้ย ไม่ใช่ 12 ตัว <laughs> ใช้ตะขอเบ็ด 70 ตัวครับ ก็เดี๋ยวคลิปหลังก็จะมารีวิววิธีใช้กันให้ดูครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องไร่สวน channel ด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้มาตกชิงหลิวครับ นั่งทำเบ็ดราวให้ลูกค้าครับ ก็ขอบคุณครับผม